โปรดกดไลค์เพื่อให้กำลังใจ กด Subscribe เพื่อติดตาม กดรูประฆังเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆจะได้เรียนรู้หน่วยวันสำคัญของไทยค่ะในหน่วยนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้างตามแม่ติ๊กมาเลยค่ะวันที่1เรื่องวันครู ไหว้ครูด้วยนะลูกนะวันที่2เรื่องวันแม่ วันที่3เรื่องวันพ่อวันที่4เรื่อง วันสำคัญทางศาสนาและวันที่5เรื่องวันปิยมหาราชค่ะน่าเรียนรู้กันทั้งนั้นนะลูกนะงั้นตามแม่ติ๊กมาเรียนรู้เรื่องที่1กันเลยค่ะเรื่องวันไหว้ครูเราใช้อะไรไหว้ครูบ้างนะคะเด็กๆตามแม่ติ๊กมานะลูกนะ วันไหว้ครูทำไมต้องไหว้ครูนะเด็กๆดูภาพนี้เลยค่ะเด็กดูภาพนี้นะใครจำได้บ้างเอ่ยใครจำได้อันนี้รูปใครลูก คุ้นๆไหมคะคุ้นๆไหม พิธีอะไรของโรงเรียนเราลูกเขาเรียกว่า พิธีไหว้ครู นี่คือภาพเมื่อปีที่แล้วของโรงเรียนอนุบาลพัตรีรมยาของเรานะลูกนะตัวแทนของเราจะนำเขาเรียกอะไรลูกตัวนี้เขาเรียกว่าพานพุ่มดอกไม้ พานพุ่มธูปเทียนนะลูกนะตัวแทนก็จะนำมานะคะ ขึ้นพิธีไหว้ท่านผอ.นุ่มของเรานั่นเองค่ะและสิ่งที่นำมาลูกนะ ดอกไม้ที่เราใช้ในวันไหว้ครูมีอะไรบ้างลูกนี่เลยค่ะตามแม่ติ๊กมานี่ลูกนะเขาเรียกว่าดอกอะไรลูกดอกเข็มสีแดงหมายถึงความฉลาดสติปัญญาแหลมคมเหมือนในลูกเห็นไหมเด็กๆสังเกตของ เหมือนกับเข็มปลายแหลมนะลูกนะสติปัญญาแหลมคมเยี่ยมมากๆต่อไปดอกมะเขือลูกดอกมะเขือสีอะไรดอกมะเขือสีม่วงสีขาวด้วยหมายถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนความบริสุทธิ์ซื่อสัตย์นะลูกนะต่อไปค่ะยาแพรกลูกยาแพรกสีอะไรลูกสีเขียว ยาแพรกหมายถึงแสดงถึงความอดทนอดกั้นนะลูกนะคนเก่งนะแล้วก็อะไรลูกข้าวตอกข้าวตอกหมายถึง ความอะไรลูกควบคุมตนเองได้นะลูกนะมีระเบียบวินัยนะคะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เรานำมาร่วมพิธีไหว้ครูค่ะ เด็กๆรักคุณครูไหมลูกถ้ารักคุณครูนะ เด็กๆต้องท่องคำคล้องจองนี้ได้ ศิษย์รักครูลูกเรารักคุณครูเชิดชูบูชาเพราะท่านกรุณาเมตตาต่อเราเราจะไม่ดื้อเราจะไม่ซนเพราะเราทุกคนรักคุณครูคุณครูเป็นผู้อะไรลูก คุณครูเป็นผู้มีพระคุณในเด็กวันไหว้ครูก็ต้องแสดงออกไหว้ครูไหว้ก็คือการแสดงออกความกตัญญูกตเวทีลูกไหว้คุณครูนะลูกนะเพราะคุณครูเป็นผู้มีพระคุณให้ความรู้สอนหนังสือให้เด็กๆเป็นคนดีเด็กๆรักคุณครูก็ต้องตั้งใจเรียนหนังสือค่ะนะคนเก่งนะต่อไปมารับการบ้านค่ะการบ้านวันนี้วิชาอะไรเอ่ยวิชาภาษาไทยค่ะเล่มนี้นะลูกนะเปิดมาหน้าที่เท่าไหร่แล้วลูกนะที่เท่าไหร่แล้วหน้า32แล้วค่ะเด็กๆค่ะเป็นเรื่องของสระเอียลูกนะคะเขียนสระเอียนะคะอ่านตามรอยปะแล้วก็หัดอ่านนะลูกนะ รู้ไหมสิสอเสือลูกสอเอียเสียลอเอียเลียมอเอียเมีย ขอเอียเขียไม่เอกเขีย ตอเอียเตียไม่โทเตีย พอรอเอียเพลียเขียนรูปสระเอียให้เสร็จนะลูกนะเสร็จแล้วก็ระบายสีภาพให้สวยงามนะคะชื่อและชั้นให้เรียบร้อยทุกครั้งเลยนะต่อไปให้ทำอะไรลูกพยัญชนะต้นนะเขาบอกว่าให้เขียนตามรอยปะ แล้วลากเส้นโยงพยัญชนะให้สัมพันธ์กับภาพเด็กๆมาดูนะพยัญชนะต้นตัวไหนลูกปอปา สระอีไม้เอก ปอปาอยู่ไหนนะปอปาหาเจอหรือยังอยู่นี่ลูกปอปาอยู่นี่เด็กก็ลากมาเป็นพยัญชนะต้นคู่กันเลยปอปา ปออีปีไม่เอกปีเป็นเครื่องดนตรีของประเทศมาเลเซียนะลูกนะต่อไปข้างล่างค่ะสระแอ คอควายนอหนูเอ๊ะคอควายอยู่ไหนนะ คอควายอยู่ไหนอยู่นี่ลูกเจอแล้วลากเส้นมานะลูกนะให้มาคู่กับคำคอควายเจอคอควายพยัญชนะตัวเดียวกันลูกนะเขาเรียกว่าพยัญชนะต้นโอเคไหมลูกนะระบายสีแคนเป็นเครื่องดนตรีของประเทศลาวชื่อและชั้นให้เรียบร้อยทุกครั้งเลยค่ะเสร็จแล้วก็นำใส่กระเป๋าของเราลูกเก็บให้เรียบร้อยด้วยตนเองเลยนะเตรียมมาส่งแม่ติ๊กค่ะลูกจ๋าอย่าลืมวันนี้ กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะวันนี้แม่ติ๊กไปก่อนสวัสดีค่ะ